ครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับรายการ เรื่องของปูเรื่องของกูกับผมนะครับปรมาจารย์หมอยหมอแห่งคุณ แห่งเขาเลี้ยงซ่าน อันนี้เราจะมา ทำ กระเพรา หมูบวกไก่นะครับผัดแห้งๆนะครับ หมูบวกไก่ผัดแห้งๆนะครับแต่ว่าเราทำเยอะมากนะครับ นี่ครับ นี่ครับพริก อันนี้คือ หมู กับไก่รวมกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับขั้นแรกนะครับใส่ พริกกับกระเทียมลงไปนะครับ ผมทำเองนะครับผมทำเอง ถ่ายคลิปเองด้วยครับถ่ายคลิปเองด้วย เอาแบ่งไว้เลย ถ่ายคลิปเองด้วยครับ โอเคครับ ถ่ายคลิปเองนะครับ ครับผมหลังจากที่ ผัดมาเป็นเวลา เกือบ2 นาทีนะครับ แล้วเราก็จะ ปรุงรสกันด้วย ผงนัว1 ช้อน น้ำตาล1 ช้อนนะครับแล้วก็ ทีเด็ดครับซีอิ๊วดำหวานตาเด็กสมบูรณ์ ใส่ไปแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว ซีอิ๊วขาวนะครับ ซีอิ๊วขาวเราใส่เยอะหน่อยนะครับเพราะว่า เราโอ้ลืมครับซอสปรุงรสนะครับฝาส้มนะครับ เพราะว่าเราทำเยอะครับ น้ำปลาเล็กน้อย พริกไทย นะครับยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะ แต่ข้อสำคัญนะครับเราอย่าใส่เครื่องปรุงเยอะนะครับ เพราะว่านี่เป็น ผัดแห้งๆนะครับ ผัดแห้งๆนะครับ ผัดต่อนะครับผม ครับ เราก็ใส่ ใบกระเพรานะครับ โอ้โห หมดเลยแล้วกัน น้อยปักด้วย <laughs> นะครับเราจะทำแบบแห้งๆนะครับ เอาแต่ใบนะครับ เคล็ดลับของการทำสูตรผัดแห้งนะครับอย่าใส่เครื่องปรุงจัดนะครับ ถ้าใส่เครื่องปรุงจัดมันจะ มันจะเค็มนะครับมันจะเค็มแล้วมันจะหวานมากนะครับเราอย่าทำ โอเคครับ หอมมากนะครับหอมใบกระเพรานะครับ เราจะผัดให้จนแบบว่าคุณจะผัดให้จนแบบน้ำหมดนะครับตอนนี้มันยังเหลือน้ำอยู่นะครับ เราจะผัดไป ให้ความหอมของกะเพรามันออกมานะครับ มืออย่านิ่งนะครับมืออย่านิ่ง ถ้ามือนิ่ง มันจะติด นะครับผม เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราลงจานเลยนะ ควันกระโมงเลยครับผม กระโมงเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาทำในคลิปต่อไปเราจะสอนท่านผู้ชมทำไข่ดาวน้ำนะครับผมรอสักครู่นะครับขอบคุณมากครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ